ขอสวัสดีครับ มื้อนี้มาเอาเหอะเด้อพี่น้อง ก็สิมีปลาใหญ่หลายอยู่มื้อนี้ ก็สิได้ลุ้นนำกันนะครับเนาะ โอ้ย
มุมกล้อง มุมกล้อง
เอามุมกล้อง เดี๋ยว
กินข้าวปลา
กินข้าวปลาว่าซั่นพี่น้อง โอ้ เอาบ่หลายดอกพี่น้อง เอาสามคน โดดเร็ว มีตัวนั้นแหม ก็สิมีปลาได้แล้วเนาะพี่น้อง เห็นบ่น่ะพุ่น ไก่ตัวนั้นพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 เอาแล้วบาดพี่น้อง สิได้เบิ่งเด้อ เด้อบาด เบิ่งกันไปยาวๆนะครับเด้อ เอาละบาด
พี่มันยืนว่านหินสิ
คือเก่าเนาะพี่น้อง เห็นได้ใจ ใจมันมักคือเก่านั่นล่ะว่าซั่น คือเก่านั่นล่ะว่า เอา เบิ่งเอาเด้อบาดพี่น้อง เบิ่งไปนำกันไปยาวๆแล้วบาด หมดแล้ว เอาสิเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง ปลาโดดดีคือไง ตาย ตาย ไป เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ถ้าเบิ่งปลาสิโดดเด้อพี่น้อง โอ้ อัศจรรย์ตาคักแฮง โอ้ เอาบาด กะสิได้เอาไม้ขึ้นเด้อพี่น้อง ไม้หลายแฮงอยู่นี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำบ่เลิกดอกพี่น้อง มัน 8 ศอก 9 ศอกพี่น้อง โอ้ย ปลานี่ก็มีสิมีลุ้นเด้อเนาะ เนาะ เบิ่งนะ มาลุ้นนำกันเนาะ บาดนี้ มันสิมีลุ้นอยู่บ่พี่น้อง เอา เพิ่นสิหว่านเอา เพิ่นสิหว่านเอาปลาใหญ่ เอาหว่านแล้วพี่น้อง แม่งบาด เสร็จ เสร็จ เสร็จแท้พี่น้อง เสร็จแท้ บ่เสร็จ บ่เสร็จ สิเสร็จใส่พี่น้องนี่ จัดไป จัดไป ตุ่มนะพี่น้อง บาดมุดตุ่มตีนเด้อบาด แม่งปลาใหญ่ เสียเบิดแล้วพี่น้อง มีแผนจัก อัศจรรย์
กำบ่ กำต่ำอยู่หรอกเนี่ย
นั่น พี่น้อง ยินเสียงบ่หัน ปลาใหญ่ซี่ด่าง
คันมันบักเล่บ่ คันบักเล่บ่ดึงเหียนี่ ปลา
ได้หรอ ตุ้มไปแล้วบ่
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกัน
ในโรง
เออ อิหยังวะอยู่นี่ ขอไม้ให้มันอิหยังวะ
ต้องหาทางขุนเฉย
เอาขึ้น ทางที่แปด ทางที่หก
ต้องหาขุนพุ่นเหรอ
เออ จังสิได้ สิมาปากสิ
จังไดพี่น้องจังได
ตุ่มเข้ามาตุ่มเข้ามาหาลุงพี่ คอยตุ่มมา
นั่น
โอ้ไปเลยไปเลย
เออพี่น้องไปไงบัน
ฟาดใหม่ไหม เก็บใหม่คืออะไรใช่ปะ
พี่น้องพี่น้องไปไงไปไงเงี้ยจังไดล่ะบันเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ขึ้นขึ้นล้านขึ้นปลาข้าว ล้าน ล้านปลาข้าวขึ้นแล้วล้าน
เอ้ยตัวนึง ตัวนึง
เอาปลาข้าวเร็วๆ
เอาไหม
กวาดไปแล้วนี่ตัวนึงนี่
เอาพี่น้องซอสเด็ดบานนี่เออ ตายแล้วตายแล้วบานตายแล้ว
ตัวนึง เหยียบอยู่
เห็นปะ
เฮ้ย
พี่ลุงอุ้มแล้วตัวนี้นี่พี่มันอยู่ขาลุงผิดแล้วเร็ว
เฮ้อเฮ้อพี่น้องบาน
เฮ้ยทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
ตุ่มเลยเหรอ
ขาซ้ายขาซ้ายมาขาซ้ายลุงนี่ขาขวาลุงผิดเร็ว บอกเลยนะลุงอุ้มมันเปิดแหอยู่นี่
แม่งพี่น้องบานนี่เฮ้อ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 คือว่าจัง
โอ้ยออกแล้ว อยู่ไหนนี่ละ เอาขึ้นเอาขึ้นเอาแหขึ้น
หอบมันรอดมันใหม่มันหลาย
เอาแหขึ้นเอาแหขึ้นโอ้ยไปกำดอกเว้ย ไปกำไม่ปากกาไป ปลาขึ้น มาหอกมา
แม่งพี่น้องบานนี่ตาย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 
พูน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 เห็นปะ แสดงแล้วอยู่เลาะฟังพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว กินเนี้ยกินเนี้ยของไอ้นี่
ตายพี่น้องบานเฮ้อเฮ้อเฮ้อคือจังสั้นละบานเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
ปาดปาดปาด มาเลยมาตามมา ปลดแหซอยกันพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวตุ้มหมกปลาไปกินปลานี่
แม่งพี่น้อง บาทแรกเลยพี่น้องบาทแรกแหกมานตัวนี้แม่งบานโซ่กันนะยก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 
โอ้โอ้แหแหแหอย่ามานี่
แม่งพี่น้อง
เป็นยังพี่เว้ย
แม่นอยู่
เฮ็ดบังคดพี่เป็นยัง
ปลาข้าวพี่น้อง
ขึ้นมาปุ่มขึ้นมา
เสียงจริงตัวจริง
นี่มาเก็บเดินนี่ออกนี่
เอาถุงยางออกก่อนนะ
นี่ปลาข้าวโตเป็นๆแม่นคักๆยก
เอาติดดักของพี่ก็ได้
เปิดพี่น้อง
โอ้ยเหี้ยสับแมว
โอ้พุ่นน่ะ
เอ้ย
ว่ามันเตะ
ติดดังพี่ก็ได้เอาติดดังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทสติดดัง
หลานๆมาปลดด้วยลุงสิเอาแหขึ้นดีๆลุงสิแต่งมองนี้
เดี๋ยวผมจะเอาตีนดังไปมันอันนั้นอยู่
เอาเสียงมาลำมาลำใส่ถุงนี่อยู่บ่นี่
แม่งพี่น้อง
งาม
ตรงนี้ก็
อยู่อยู่บ่
อยู่
อยู่ตัวแนวใส่ทางเสียงสุด
เอ้ยพี่น้อง
เอาตัวสูง
อัศจรรย์อัศจรรย์พี่น้อง บาทแรกพร้อมนะโอ้โหโห จะโพด เกินจะโพด
ปลดนี่ก้อนนี่ปลดไม่ออกก้อนนี่ โอ้ปั่นไปแล้ว
มันยังอยู่ในนี้ละ เอาไหม
พูนขึ้นแล้ว
คุณพี่น้อง
ใส่ปลาใส่
คุณน่ะ ปลานกเขา แม
เอาขึ้นห้อยบ้าน
่ม
เก็บ
อ้าวปลาออกก่อนนี่ โอดปองปลากันนี่
ปลาจอกไงไว้มีตัวบ่มีปลาจอกไงบ่วะ
นี่มันตรงนี้หลาน
ประมาณจักโลผู้ชม
โอ้ประมาณ3 โล
ประมาณ3 โลว่าซั่นพี่น้องแม่มึงบาน
เอานั่นมาใส่ เอาถุงพะแยงมาเขาหางมันเร็ว กัดกัดอย่ากัดลูกหลานอย่ากัด อ่ะเออนี่ละเฮ็ดตรงนี้ละล้าน
คุณนะ ยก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  ยกเลยพอเละ พี่น้อง เอ้ย คุณนะ คุณนะไว้เตะได้แล้วพี่น้องเอาบาน เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวันเที่ยวคืนนี้จักโตบ่เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันได้อบานนี่
เข้าไปกว้างก็ได้
มีเดี่ยวเลยกับบ้านห้องแซ่บคือกันเบิด
เอาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันได้อบานนี่
ป่าโขงแต่ว่าป่าซี่กี่ดอกก็แซ่บจักที่มันป่าซี่นี่
เอาลุ้นปลาแง้มกันพี่น้องมา ขออนุญาตกินหมกม่วงข้าวก่อนหิว
งมเหียงงมเหียง
ปลาจ้ะ
เหี่ยง
ปลาอยู่ในถังนี่นะ
เหนือจอยเลย ไหลต่ำหลด
เหมือนพ่อปอง
ปัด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 
ปลาน้อยตันนึง
เออเอามือกวาดออกมายาวๆมา
ไหลสองเทียถึงไหล
เอาพี่น้องบานมาลุ้นน้ำกันเด้อบานเด้อ เพิ่นว่าป่าเป็นตันว่าซั่นแม่นความเพิ่นเว้าอยู่บ่ฮึ เมืองน้ำกันกันน่ะ
โทษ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 เอ็งได้สิเอาได้บาดนี่ปลาอยู่ในหั่น โหดแล้ว
อืม
ลูกกวาดออกมาแล้ว
พี่น้องเบิ่ง ปลา
บาดนี่
ตะเพียน
อยู่ในหลืบแล้วเนาะ
ไม่ลืมแล้ว
ว่าหมูว่ารถเป็นตันเลยมั้ง
เป็นตันว่าซั่นพี่น้องมันจังได๋อยู่มาเบิ่งลุ้นน้ำกันเด้อเฮาเด้อบัดนี้ อีจังซั่นหรือบ่ฮ้อม
แหที่ออกมาจากผืนบ่นี่ โอ้ย ว่าแต่อยู่ป่าบักขี้หินนี่แหละ จ้าเฮาก็สิได้ เบิดมื้อก็สิเบิดบ่เบิดเด้อ ปลาอยู่หั่น
ว่าเบิดมื้อสิบ่เบิดว่าซั่นพี่น้อง แม่งบาด เว้าเป็นตาอัศจรรย์เนาะ
ตุ่มบ่เข้าดอกไม้หลาย
ไม่หลาย
อยู่มาซื่อๆ นี่
ตุ่มแล้วครับ
อยู่มา ปลาข้าวคือบ่ต่ำวะ
นี่หินนี่เดียว
มันอยู่ในหินบ่ออก มันไม่หลาย
บ้านปลูกไม้
เอาแม่งพี่น้อง โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ เอาเด้อบาดนี่ นี่แม่นความเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้เนาะ
ปลาบักหินเชียงเสียวหินอันนี้ตัวนี้ออกได้ปะ
ปลาก็หลาย ไม้ก็หลายพี่น้อง มีแต่แนวหลายๆ
เออ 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 เดี๋ยว
เศร้าจะหางมันไว้
เคลียร์แหก่อน เดี๋ยวจะเฮ็ดมัน
แต่แนวใหญ่ๆ พี่น้อง ไม้ก็ใหญ่ ปลาก็ใหญ่ โอ้ย มันเป็นตาหน่ายเนาะ โอ้ย โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง ใส่วัง
มัดขึ้นแม่หลาน ปลาข้าวมันสิตายเด้ ปลาแม่สิตาย มัดตัวพี่ เออ เอาตัวนี้ ตัวจุ่มน้ำนี่นะ
ใส่โลบ่พี่น้อง
เอาขึ้นให้มันบิดน้ำแม่ลูก
ใส่โลบ่ปู่โจม เอาตะเพียนใหญ่ ใส่โลว่าซั่น
เอาตะเพียนใส่โล
ใส่โลเด้อ ใส่โล
เออ นั่นล่ะ เอาเถอะ ปากอันผ้าบิดน้ำไว้มันจังบ่ตาย
โอเค
โอ้
ไม้ก็หลาย ปลาก็หลาย หลายอยู่แนว
มีไม้ก็มีปลา
ว่า
หนัก
เที่ยวบ่เล่น เที่ยวบ่อยู่ก่อน
เฮ็ดจังได๋ กวมหม่องนี้ลองเบิ่งบ่
อะไร
กวมหม่องปลาขี้หินนี่ลองเนาะ
ใช่เลย มันบ่ได้กวมผม
บ่ทันกวมนี่ ป่อง บ่ทันเอากวมจักเทื่อเด้
ป่อง ป่อง
นี่ล่ะผมไม่เบิดเลย
ป่อง ป่องเห็นปลาในหลืบหินบ่ เอาตีนไปเขี่ยเบิ่ง อันนี้ดีเด้อปลา เอาถ่ายเหียก่อน หยังบาด ไผสิบสั่นมาหยัง
สอบสักวัน
คุณพี่น้องปลา เอา แต่ไปเบิ่งซอสเด็ดกันกันนะครับเนาะบ้าน
ปลาที่
ก็บ่ออกแล้ว
อ๋อพี่น้องบ้านเพื่อนว่าปลาเป็นตันอีกแล้ว หาบาทนี่ก็สิรุ่นน้ำไงเด้อบัดนี้ ว่าหันก็เอาปลาแม่ขึ้นมั่ง
ต้นมันเลยโอ้ย
โลเคิงหมดแล้วพี่น้องว่าหันผมว่าตัวใหญ่อีหลีว่าหัน ตัวเดียวอิ่มสามหมู่บ้านว่าซั่น มากับเก่าแล้วพี่น้องเอา3-4คน สามคนละ เอามุดมุดปาน เฮ้อเฮ้อ ปลาหลายพี่น้องปลาหลายอีหลี
ก็ย้อนเพียนมันบอกใจจักเดียวเนาะ
ปอดปอดมาตีเลยนะ
จังสั่นเลยบ่ มันพากันงุ่มแผ่นปูนเก่าพี่น้องใต้พุ่นละ
ไปบ่หวัด
เป็นทำ เลิกความ
เมียมึง
เวิร์มแดกก็จอกไงอยู่นี่
กล่องมาใส่หูเอา
ว่างได้3-4โลอยู่นี่นี่
โอ้
ไม่ใช่พวกไม่บ่วะ
อันนี้ ให้ปลุกไหม เดี๋ยว
กล้องมันเป็นปลามาซ้อดังฟังพี่ผมหันมันบ่อนอยู่ข้างดัง
เออ ลุกเบิ่งหมองนี้ก่อน โอ้ยเดี๋ยวจากไอ้ใจเฮ็ดไหมเอาของไปเลย
เออ
ไปเลย
ตกไปจะผิดวะ
แม่พี่น้อง สุดยอดปลาอัศจรรย์ โอ้ย ตายตายตาย บ่เคยพอบ่เคยเห็น
โอ้ยปลาขาวอะขัง ไปติดหางปลาขาว
โอ้แม่พี่น้องโอ้สอดเด็ดกล่องจับท่านเลย
ปลาขาวที่ตัวไงก็ตอนนั้นอยู่หรอก
ปลาข้าวว่าซั่นพี่น้องตัวใหญ่กว่าเก่าว่าซั่นตัวใหญ่กว่าตัวนั้นก็สิ4โล5โลตัวพี่น้องยังสอดเด็ดมื้อนี้ก็สิ เบิ่งนำกันไปยาวๆพี่น้อง
โอ้ยเหี้ยเปียกนี่ฮะเอ้ย
ให้เบิ่งจักครึ่งชั่วโมงพุ่นล่ะมื้อนี้
ตุ้มแหนะได้แบบนี้ ตุ้มแหเปิดตีนก็บ่ได้กินแล้วเว้ย
นั่น มีแต่ปลา
อย่าตุ้มแหไปข้างลูกมันแหมอย่า
ปลาขาวปลาขาวมันบอก
อยู่ได้บ่
เออ มาถึงจะ
เฮ็ดไหม
แม่อยู่
เฮ็ดไหมเฮ็ดไหมจำกันมันบ่
เนี่ย
มีปลาใหญ่ในแหบ่
ไปเองบ่ให้ลูกโอ้ย เอาลงเลยจ้าลูกแห เปิดแหมันเกิดพันมั่งสิมันก็ตายตัวมันก็บ่เข้าตัวเขา อย่าว่าเปิดแหอย่าเปิดพันลูกแหอย่าพันอย่าเอาลูกแหข้างพันลำมัน แล้วตุ่มคอยยกยกเตะตีดลง มันสิได้กินนึงตุ่มแหแล้วนะ กูสาวหลังป่ายังว่ามึนๆ
นั่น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 พี่น้องแม่จังไดเฮ้อ
คักๆบอกเออตาย หวันเสียแล้วมึง จ้า ลุงลุงสาวหลังป่าข้าวละ แล้วมันสิแม่นบ่
เพิ่นว่าปลาข้าวบ่สั้น สิแม่นกี่หลีบ่ฮื้อพี่น้องอันจังสั้นบ่ฮื้อ สิเป็นจังสั้นตัวนี้
บ่ทันแล้วมันออกมาเลย
แม่นบ่ออกมาว่ะ
อยู่ในถัง
กอดขึ้นเลยบาดนี้ เอาตุ่มมาบาดนี้ ป่ามีหมองอาศัยเว้ย อยู่ในถ้ำพุ่นแล้ว นั่นอยู่ใต้ฐานสะพานนี่มันสิน้อยป่า
มันทำออกไป
เออเลิกหนึงตะกี้บ่เลิกป่านนี้เด้
มันอันนี้คืออะไรมันตะกี้มันอ่อน
เออน้ำเซาะเนาะ
นั่น เบิ่งกันไปยาวๆดิพี่น้องเมื่อกี้เบิ่งจักเครื่องชั่วโมงอะไรมื้อนี้
โอ้ใส่หลายฮะ ไล่หลายฮะ
ซอสเด็ดเด้มื้อนี้ซอสเด็ดต้องเอาหลายๆ ให้พี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆเลยมื้อนี้
กินแล้วบ่ กินมาอีก ท่านี้ท่าหิน ไป
โอ้ยไม่บ่เบิดจักเที่ย
เบิดจังไหนไม่ของแท้เว้ย
ได้กินอยู่
โอ้ยขี้หินขี้หิน
ได้อยู่พี่น้องบาดนี้ก็สิบ่หยังมันก็สิอยู่ในนี่ละมันบ่ไปไสดอก อยู่นำกันนี่ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวดับดับบาดนี้ ได้ที่แล้ว
ขออนุญาต
ปลา
ขออนุญาตเคลียร์แหก่อนนะครับพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
อ่ะลามปลาข้าวลามปลาข้าวให้มาสู้กันนะ
ไว้เอาปลากดไงให้เบิ่งเนาะ
โอ้ยบ่ได้ปลาข้าวก็ได้หรอก
เรียบเรียบเรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปกำเอาปลากดไงก่อนอย่าฟ้าเพิด กดไงมาช่วยจากสี่ตัวก่อน ถังหนึงกับ ใส่ถังแล้ว
โอ้พี่น้อง ปลาข้าวพี่น้อง ปลาข้าว ปลาข้าว
พูดนะ
เดี๋ยวปลาข้าวเด้อนี่ ตัวหนึ่งในน้ำมันได้อยู่
เออ ตัวหนึ่งบ่ทันเอาขึ้น
อาจจะได้ไปกินข้าวนี่
กินข้าวนำกันเด้อ
ไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เผาปลา
นี่ครับบรรยากาศ ใต้สะพานครับ ใต้สะพาน เอาเหยาะ เหยาะก้อม เหยาะก้อม
ขนาดนี้ก้อมๆ นี่ดิ พูนเบิ่งปลาแม่พูนนะ
นี่ครับเบิ่งปลาโลด นี่ครับตรงปลา
ปลาแม่
อ่ะ ไผมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ